สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของ MSI RTX 3060 Ti มาให้ดูนะครับ อาการเสียของการ์ดจอตัวนี้ก็คือ ภาพเป็นเส้นสีเขียวๆนะครับ ก็คือคล้ายๆเหมือนประมาณภาพลายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้า Windows แล้วเนี่ยก็คือไม่สามารถลง driver ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นภาพเส้นเขียวๆแบบนี้ ซึ่งโดยปกติแล้วเส้นแบบนี้มันต้องไม่เกิดขึ้นนะครับมันต้องไม่เกิดขึ้น การ์ดจอตัวนี้นะครับก็จากที่เราทำงานมาจากหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ ก็วิเคราะห์ไว้ก่อนว่า การ์ดจอตัวนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าถ้ามันลายตั้งแต่หน้า BIOS เนี่ยโดยหลาย ๆ ตัวแล้วนะครับ มันจะเสียมาจากตัวชิปแรมนั่นเองนะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้เดี๋ยวเราต้องทำการรื้อนะครับ แล้วมาลองทำการดูภายในเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเราจะซ่อมอะไรก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ให้ดูภาพกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันลายลักษณะแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ดูใหม่อีกหนึ่งรอบเห็นไหมครับ เป็นเส้นเลย ใครที่มีการ์ดจอคล้ายๆแบบนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขอรื้อการ์ดจอตัวนี้ดูภายในโครงสร้างก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเราจะทำที่อะไรก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก่อนที่เราจะแกะนะครับ เราก็ให้มาดูงานกันนะครับ ก็คือเป็นการ์ดจอ RTX 3080 เอ้ย 3060 Ti นะครับ ก็คือที่ให้ดูนะก็คือยังไม่เคยมีการแกะรื้อมานะครับ เราน่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่จะทำการรื้อซ่อมการ์ดจอตัวนี้นะครับ เพราะว่าจากเท่าที่ดูนะครับ มันมีวอยประกันอยู่นะครับ ก็น่าจะยังไม่เคยแกะนะครับ น่าจะใช้มาจนเกิดอาการเป็นเส้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการรื้อนะครับ ว่ามันจะสามารถซ่อมได้หรือเปล่านะครับ แต่ดูจากการ์ดจอนะครับ ที่บ้านน่าจะมีแมวหมาเยอะนะครับ เพราะว่าดูขนเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ขนเต็มเลยไม่รู้ว่าขนหมาหรือขนแมวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอทำการรื้อแล้วมาถ่ายกันให้ดูอีกครั้งนะครับ ว่าเราจะทำอะไรต่อไป ตอนนี้เราก็ได้รื้อตัวซิงค์การ์ดจอออกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดจอกันแล้วกันนะครับ จากเท่าที่เราดูผ่านๆนะครับ ก็ที่ภาพลายก็ไม่น่าจะเป็นที่ระบบไฟนะ ตัวนี้ไม่น่าจะพลาดแล้วล่ะครับ ก็คือน่าจะเป็นที่ตัวชิปเลยแล้วกันนะครับ แต่การ์ดจอตัวนี้ถ้าลายแบบนี้นะครับ ผมจะขอฟันธงไปที่ชิปแรมนะครับ เพราะว่าโดยมากแล้วอาการลักษณะแบบเนี้ยมันจะเป็นที่ชิปแรมซะส่วนมากนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแรมของ Hynix นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำการซ่อมชิปแรมรอบๆเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่ามันจะผ่านแล้วครับ ก่อนซ่อมเดี๋ยวเราจะแปะฟอยล์แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการซ่อมชิปแรมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแปะฟอยล์เรียบร้อยนะครับ คือคุมพวกเกี่ยวกับ capacitor ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวชิปจอนี่เราไม่ต้องคุมนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดเกินไปนะครับ ความร้อนยังไงมันก็น่าจะถึงนะครับไอ้ชิปนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ที่จะมีปัญหาก็คือตัวพวก capa นี่แหละ มันชอบโดนความร้อนแล้วมันแตกหรือว่าระเบิดหรือว่าบวมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปทำการซ่อมที่ตัวชิปแรมกันเลยแล้วกันดูซิว่ามันจะได้หรือไม่ได้แล้วกันนะครับ โอเค เราจะไปทำการซ่อมกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ rework ชิปแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการลอกฟอยล์ออกจากที่เราแปะไว้นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถเขี่ยขยับหมดเลยครับ ก็คือพวกเนี้ยเขี่ยชิปขยับหมดนะครับ ตัวนี้ตอนนี้ครับที่ยังไม่ได้ทำมีอยู่ตัวเดียวเลย ก็คือตัวชิปจอนั่นเองนะครับ เราทำแค่ตัวชิปแรมอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราขอลอกฟอยล์ออกแล้วก็เอาทินเนอร์ทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาถ่ายตอนที่ปักบนบอร์ดตอนนี้เลยนะครับ ว่าถ้าเข้าไปอ่อนแล้วจอมันจะมีเป็นเส้นหรือเปล่าครับ สามารถ test ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องมี sink ก็ได้ ก็หลังจากที่เราซ่อมชิปมาแล้วนะครับ ก็คือมีอาการต่อพ่วงมาคือตัวชิปแรมก็คือช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องมาหาสาเหตุนะครับ ว่าชิปเมก็คือตัวชิปเนี่ยพอไปโดนขึ้นเครื่องยกชิปนะครับ ก็คือมันไปโดนความร้อนนะครับ แล้วตัวชิปเนี่ยมันทนความร้อนไม่ไหวนะครับ มันก็คือตายไปละตอนนี้ก็อาจจะเป็นตัวเสียที่แท้จริงก็ได้นะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ ซึ่งเราต้องมาทำการสุ่มยกทีละตัวทีละตัวนะครับ เพื่อทำการหาตัวชิปแรมนะครับ ว่าชิปแรมตัวไหนเนี่ยมันช็อตนะครับ เพื่อว่าจะได้ทำการซื้อมาเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ ว่าตัวไหนเราต้องทำการ random ยกกันก่อน ซึ่งตอนนี้จากที่เราเช็คนะครับเห็นไหมครับ ไฟชุดแรมมันกาวนะครับ พอมันกาวแบบนี้เราก็จะไม่ลอง on นะครับ คือการ์ดจอตัวนี้คือซ่อมชิปแรมนะครับ คือแรมตายไปนะครับ ตายคาเครื่องยกชิปไปเลยกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเขาจะให้เรายกออกหาหรือเปล่าว่าตัวไหนเสียแล้วนะครับ ผมโอเค เราก็จะพักคลิปไปก่อน โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็จะปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้เราก็ได้ทำการโทรแจ้งหาลูกค้าแล้วนะครับผมก็คือชิปแรมตัวหนึ่งนะครับ มันจะตกราคาอยู่ประมาณสัก ตัวหนึ่งรวมค่าชิปปิ้งด้วยนะครับ ก็คือประมาณตกประมาณสัก900กว่าบาทเกือบพันแล้วครับตีแล้วเกือบพันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันช็อตเม็ดไหนนะครับ ซึ่งลูกค้ากำลังไปวิเคราะห์อยู่นะครับว่าถ้าซ่อมมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนทั้งหมดเลยตัวละ 1,000 บาทนะครับ ก็ตีสัก8เม็ดก็ 8,000 นะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันเสียหมดหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ต้องวิเคราะห์เอาเองนะครับ ว่าเราจะซื้อกี่ตัวนะครับผม แล้วก็การ์ดจอตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณสัก 32,000 นะครับ ประมาณนี้ตอนนี้เนาะก็ต้องมาคุ้มนะครับถ้าเกิดว่าชิปแรมประมาณ 8,000 กว่าบาทเนี่ยมันคุ้มกับของเราหรือเปล่า ถ้าเกิดซ่อมแล้วมันติดก็คุ้มนะครับ ถ้าซ่อมไม่ติดก็ไม่คุ้มนะครับผมโอเคการ์ดจอตัวนี้ก็เป็นการซ่อมชิปแรมที่ตายคาเครื่องยกชิปเลยนั่นเองนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่จะส่งมาซ่อมชิปนะครับ ต้องมีการตัดสินใจนะครับ ว่ามันอาจจะตายคาเครื่องยกชิปนะครับ แบบเครื่องการ์ดจอตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ตายไปแล้ว แต่ต้องหาชิปแรมมาเปลี่ยน แต่ความจริงผมว่าตายเนี่ยดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ตาย เราอบไป rework ชิปไปมันใช้งานได้สักระยะหนึ่งนะครับ พอมันดับมาเราก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนเสียอีก แต่ตอนเนี้ยเรายัง scope งานได้นะครับ มันเสียตัวไหนเนาะ มันน่าจะเสียตัวที่มันใกล้ช็อตนั่นแหละครับ มันก็เลยตายไป ก็มีแนวโน้มว่าถ้าเกิดซื้อมาเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันน่าจะได้นะครับ โอเค ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันกับงานซ่อมในเคสต่อไปแล้วกันนะครับ